ชาวราศีสิงห์ทุกท่านช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีผู้คนยอมรับถึงความสำเร็จทุกๆอย่าง ที่มีบังเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นั้น การดำรงชีวิตประจำวันในด้านของการงาน ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด จะมีความรุ่งเรืองและจะมีเป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่าน ท่านที่มีดวงดีมากๆนั่นก็คือชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น จัดว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีมากๆชาวราศีสิงห์นั้นภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นบางท่านนั้นก็ได้เป็นใหญ่เป็นโต มีคนนิยมยกย่องให้เกียรติท่านอยู่เสมอ ชาวราศีสิงห์นั้นบางช่วงตอนนี้จะมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ออกเดินทางไปไกลๆบ่อยครั้งหรือว่าเดินทางไกลบ่อยครั้งเกี่ยวกับในด้านของการงานที่ท่านต้องทำ บางท่านนั้นไปแทนเจ้านายบางท่านก็ไปเพราะ เจ้านายส่งตัวไป การทำงานนั้นก็ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล จะเป็นงานที่ไหนก็แล้วแต่ชาวราศีสิงห์นั้นบางท่านก็ทำงานด้วยใจจริงในเรื่องของเอกสารในเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีสิงห์บางท่านนั้น ทำสัญญาซื้อบ้านซื้อนาซื้อรถหรือซื้อสิ่งของต่างๆในช่วงนี้ท่านก็ทำได้จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ชาวราศีสิงห์ภายในช่วงนี้พูดถึงในด้านของ การเงินชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาส ที่จะได้เงินได้ทองหรือว่าจะได้เงินพิเศษต่างๆ ถ้าท่านทำงานอะไร หรือว่าท่านทำงานเกี่ยวกับนัก ร้องหรือว่านักแสดงก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง ช่วงนี้จะแลดูเงียบๆไปบ้างแต่ท่านก็มีงานอยู่ตลอด มีบ้างไม่มีบ้างและแต่ในช่วงนี้ แต่ความเดือดร้อนนั้นก็ไม่มีอะไรมากในช่วงนี้ท่านก็ยังมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่บางครั้งนั้นแทบจะทำไม่ทันบางท่านนั้นถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับ การค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายเกี่ยวกับในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอย่างมากมายถือว่าชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินนั้น ท่านหาไม่ยากบางท่านยิ่งขยันทำโน่นทำนี่ ท่านก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่ตลอด บางคนนั้นที่อยู่ภายนอก ยังต้องมาพึ่งพาอาศัยท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นท่านมีพอใช้เรียกว่าพอกินเหลือเฟืออีกต่างหากมีใช้มีสอยแต่ในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าท่านไม่เดือดร้อน ท่านอยากกินอะไรท่านก็จะได้กิน ไม่ว่าจะอดอยากมาขนาดไหนในช่วงก่อนนั้นแต่ช่วงนี้ท่านจะมีกินมีใช้ งานบางชิ้นบางอย่างนั้นท่านทำแล้วก็มีความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นงานในช่วงไหนท่านก็ทำได้ทั้งนั้นชาวราศีสิงห์นั้น สิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็มีอยู่บ้าง ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง บางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีการสูญหายได้ ก็ด้วยเหตุนี้ให้ท่านระวังเขาไว้สำหรับคนที่อยู่ใกล้ตัวของเราในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้อาจจะทำให้เรานั้นต้องผิดหวังกับตัวเขาก็ได้การทำความดีกับคนอื่นนั้นในช่วงนี้ เขาจะไม่ค่อยเห็นความดีของเรา ในช่วงนี้ บางครั้งนั้นเราช่วยเหลือเขาจนรอดพ้นปากเหยื่อปากกา ไปแล้ว แต่พอเขาได้ดิบได้ดีเขาก็ลืมเราแต่ชาวราศีสิงห์ก็ไม่โกรธสิ่งที่ต้อง ระวังชาวราศีสิงห์นั้น ก็มีเหมือนกันในด้านของ การที่เรียกว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีอาจจะมีคนที่อยู่ใกล้ชิดติดตัวเรา บางคนนั้นก็อยากจะชิงดีชิงเด่น ช่วงนี้ถ้าคบใครก็อย่าไปไว้ใจเพราะคนบางคนนั้นหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าก็ทำดีลับหลังก็หลอกเราเพราะฉะนั้นคนบางคนก็ มาพูดจาดีกับเราแต่ว่าใจของเขานั้นในด้าน ข้างในนั้นเราไม่เห็นเขาเราเพียงแต่รู้หน้าไม่รู้ใจเขาเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้ดีคนประเภทนี้ในเรื่องของคนรักช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพูดยุแย่ให้มีการเข้าใจผิดกันได้ ถ้าเราหูเบา ก็จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ ช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดท่านจะพบรักที่แท้จริง ภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ เขาจะเป็นคนที่เรียกว่าพูดดีพูดเพราะ ไม่โกรธใครง่ายไม่เกลียดใครง่ายเขาเป็นคนที่เรียกว่ารักจริงพูดจริงทำจริงจะเป็นคนที่มีฐานะดีสักหน่อย เป็นคนที่มีงานมีการทำดีเป็นคนที่เรียกว่า ไม่มีการหลอกลวงอะไรทั้งนั้นเขาผู้นั้นเป็นคนดีในช่วงนี้ก็ถือว่าในด้านของความรักนั้นท่านจะมีโชคมีลาภในเรื่องนี้ในด้านของโชคลาภในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ที่แล้วที่กำลังอยู่นี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภท่านยังไม่ค่อยมีเท่าไรนัก ในเรื่องของโชคลาภแต่พอเข้าถึงเดือนธันวาคมท่านจะมีโชคมีลาภก้อนโตหรือว่าลาภก้อนใหญ่ โดยที่ท่านไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวหรือว่าตั้งใจเขาไว้บางท่านนั้นอาจจะรวยที่เรียกว่าไม่ทันรู้ตัวก็เป็นไปได้ โชคลาภนั้นจะมีมาจากความมืดหรือมาจากความฝัน ถ้าหากว่าท่านฝันเวลาเช้ามืด จะเป็นฝันที่แม่นยำถ้าหากว่าท่านฝันตอนหัวค่ำ ก็จะถือว่า 50-50 ไม่แม่นเท่าไรนัก ไม่เหมือนกับฝันตอนเช้ามืดบางท่านนั้นก็มีโชคมีลาภมาจากการงานต่างๆก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่ง บางคนนั้นถึงกับเป็นเศรษฐี มีเงินมีทองเป็นหมื่นเป็นล้านก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ขึ้นกับอยู่ กับดวงชะตาราศีของท่านแต่ละคนในช่วงนี้บางคนก็มีโชคมีลาภ ไม่ต้องรอกันต่อไปอีกแต่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าใครทำบุญทำทาน จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง และจะมีความรุ่งเรือง บางคนนั้นมีบุญและมีวาสนาที่ดีมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูและให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหาก ชาวราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้นั้นจัดว่ามาแรง ทุกเรื่องในเรื่องของการเงินบางท่านนั้นมีถึงกับเหลือเก็บเหลือใช้เหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้บางท่านก็เอาไปลงทุนซื้อหุ้น หรือไปซื้อทอง ท่านก็จะได้กำไรที่ดีการลงทุนนั้นก็ถือว่า เป็นการเสี่ยงแต่ท่านก็จะทำได้โดยที่เรียกว่าท่านยังมีโอกาสที่ดีในช่วงนี้ในด้านของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ ท่านที่มีอายุสูงให้ระวังการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นโดยฉับพลัน การติดเชื้อมาจากผู้อื่นถ้าหากว่าท่านใดยังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ต้องระมัดระวังอีกเช่นเดียวกัน การเข้าสังคมหรือการจะไปพบปะสังสรรค์อะไรให้ท่านระวังในช่วงนี้อาจจะไปมีโรคติดมาเกิดขึ้นกับตัวเราได้การใช้ชีวิตประจำวันถ้าท่านมีบุตรหรือมีลูกลูกหลานๆช่วงนี้ท่านระวังเขาจะนำเอาเรื่องนอกบ้านเข้ามาให้เราระวังไว้ ท่านฟังคลิปของเราแล้วให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ เราก็มาสรุปให้ท่านรู้ว่าในช่วงของเดือนธันวาชาวราศีสิงห์นั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นผ่านตลอดท่านจะมีงานที่เรียกว่าไม่ขาดมืองานเล็กงานใหญ่ งานก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็ทำได้แต่ก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยบางครั้งบางคราวอาจจะต้องพักผ่อนหรือว่าอาจจะต้องหาคนช่วยในเรื่องของการงานนั้นท่านมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำมาหากินจึงทำให้งานของท่านนั้นเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินอีกเช่นเดียวกัน การเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าท่านมีรายรับอยู่เสมอท่านจะหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวานี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นการเงินนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าจะจับจ่ายอะไรไม่ว่าจะเป็นของแพงหรือจะเป็นของที่มีราคาสูงท่านก็สามารถ จับจ่ายได้ท่านก็ไม่เดือดร้อนอะไรเพราะว่าท่านมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างท่านอาจจะได้โชคได้ลาภจากความขวัญและก็มาจากความมืดท่านอาจจะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองโดยที่เรียกว่าท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหรือได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าโอกาสดีนั่นเป็นของชาวราศีสิงห์อยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยตามที่บอกไปแล้วว่าท่านระวังโรคประจำตัวและอีกอย่างหนึ่ง คือท่านอาจจะไปติดเชื้อมาจากผู้อื่น สำหรับท่านที่สูงอายุก็บอกตามตรงว่าให้ท่านระวังการเดินการเหินอาจจะมีการ ลื่นล้มหรือว่าอาจจะมีการเท้าแพลงจะมีการปวดแข้งปวดขาอันนี้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าจะคิดนึกสิ่งอะไรท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนครับ สวัสดี